นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมใน calibrate นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือสารนะครับ สารสำหรับ calibrate pH 4.00 นะครับ กับ pH 6.86 นะครับ ตัวนี้ใช้น้ำกลั่น 250 ml นะครับ ที่ซองนะครับ เขียนว่าใช้น้ำ 250 ml นะครับ เราก็ใช้น้ำกลั่นได้ทุกยี่ห้อครับ น้ำกลั่นแต่ละตัวมีค่าเป็นกลางนะครับ เราก็ตวงนะครับ ตวงนะครับ 250กระบอกนี้มัน 100 นะครับ เราก็ตวงทีละ 100 นะครับ นะครับ 100 200 นะครับ แล้วก็อีก 50 นะครับ นะครับ แล้วก็อีก 1 100 นะครับ 200 นะครับ 250 นะครับ นะครับ แล้วก็ใส่สารเข้าไปนะครับ สารนี้มันเป็นผงนะครับ ใส่ไปให้หมดเลยนะครับ แล้วก็คนนะครับ คนให้ผงละลายหมดนะครับ ตัวนี้ 4.0 นะครับ แล้วก็ทำกันเหมือนเดิมนะครับ ละลายดีแล้วนะครับ น้ำกลั่นเปล่านะครับ เอาไว้ล้างครับ กดปุ่มเปิดนะครับ จุ่มกดปุ่มคอค้างไว้ 3 วินะครับ ให้ตัวเลขมันกระพริบ 6.86 นะครับ นั่นนะครับ แล้วก็จุ่มล้างก่อน แล้วก็ calibrate ตัวต่อไปนะครับ กดค้างไว้ 3 วินะครับ 4.01 นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรา calibrate เสร็จเราก็มาวัดดูนะครับ ว่ามันเสถียรดีไหม 6.87 นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ เสถียรนะครับ ใช้ได้ 4.04 นะครับ ก็โอเคนะครับ ใกล้เคียงครับ ใช้ได้ 4.01 นะครับ 4.01 ก็หมายถึงว่าตรงเป๊ะครับ สามารถใช้ได้นะครับ นะครับ ก็จบวิธีการ calibrate นะครับ